ไปดูฟาร์มหมูแห่งหนึ่งท่านผู้ชมที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยว่าหมูเป็นโรคตายเนี่ยล่าสุดเนี่ยโดนใครก็ไม่รู้นะโทรมาข่มขู่แล้วเขาบอกมึงปากอย่างนี้ไม่กลัวตายเหรอไปที่ฟาร์มหมูแห่งหนึ่งในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเขาเคยเลี้ยงหมูเนี่ยถึง 5,000 กว่าตัวตอนนี้เหลือหมูประมาณ30ตัวเองท่านผู้ชมนะฮะและในฟาร์มนี้ก็พบโอ่งขนาดใหญ่วางเรียงกันถึง9ใบถูกปิดด้วยกระเบื้องหลายชั้นเปิดดูคุณผู้ชมผงะเลยเขาบอกกลิ่นเหม็นมากโชยออกมาเนี่ยเต็มไปด้วยซากหมูเน่าเปื่อยอยู่ในโอ่งนี่แหละหลายร้อยตัวบางโอ่งเนี่ยก็เน่าเหลือแต่กระดูกด้วยซ้ำไปนอกจากนี้รอบๆฟาร์มเนี่ยเขาบอกว่าพบซากหมูตายจำนวนมากโครงกระดูกถูกทิ้งเกลื่อนเลยไม่ได้ถูกฝังกลบใกล้ๆกันเนี่ยก็มีเนื้อที่ประมาณ2ไร่เจ้าของฟาร์มก็บอกขุดฝังกลบไปเนี่ยนับพันตัวเลยนะเต็มพื้นที่ไปหมดทำให้หมูที่ตายหลังจากนี้ก็ถูกจับยัดใส่โอ่งทั้งหมดเลยชี้ให้เห็นด้วยว่าหมูในพื้นที่เนี่ยตายกันมานานแล้วและก็ทยอยตายตามกันอย่างต่อเนื่องเจ้าของฟาร์มเขากล่าวว่าเล่าว่าอย่างนี้นะทั้งหมดเนี่ยหมูเนี่ยเริ่มทยอยตายตั้งแต่กลางปี 2564 เชื่อว่าสาเหตุก็เกิดจากอหิวาแอฟริกาใต้เนี่ยแหละครับพร้อมระบุว่าหมูในฟาร์มเนี่ยติดเชื้อทั้งหมดแน่นอนตัวที่ตายเนี่ยรีบทำลายฝังกลบส่วนตัวที่ยังไม่ตายก็ทยอยติดเชื้อตายไปเรื่อยๆหมูที่เหลือก็ไม่ตรวจโรคหรอกตรวจไปก็เท่านั้นเขาบอกนะตอนที่หมูเป็นโรคก็พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เจ้าของฟาร์มเนี่ยไม่มีใครออกมาพูดเพราะว่าหมูตายหมดแล้วหลังจากที่นำเสนอข่าวสื่อนำเสนอข่าวออกไปเนี่ยนะเปิดเผยเรื่องนี้นะก็มีคนโทรมาข่มขู่อีกขู่ฆ่าอีกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทำไมมึงปากอย่างนี้ไม่กลัวตายเหรอขณะที่เจ้าของฟาร์มรายนี้ก็บอกไม่กลัวหรอกผมไม่กลัวถ้าจะยิงก็ยิงข้างหน้านะอย่ายิงข้างหลังแล้วกันคนอย่างผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วถ้าไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีฟาร์มจะให้เปิดแล้วหมูตายหมดแล้วไม่รู้จะกลัวไปทำไมก็ถือว่าอาชีพเนี่ยเขาเลี้ยงหมู 5,000 กว่าตัวเหลือ30 กว่าตัวนี่ก็ไม่ธรรมดานะจะบอกให้ฟัง มันตายแบบเฮี้ยนเต้ไปหมดอ่ะคือมันชีช้ำกระหล่ำปีเหมือนล้มละลายเลยคุณผู้ชมนะฮะก็น่าเห็นใจกันจริงๆก็ขอประนามไอ้คนที่โทรมาข่มขู่หน่อยมึงปากอย่างนี้ไม่กลัวตายเหรอ สาธุขอให้มึงตายคนแรกมึงไม่เห็นใจเขาเหรออาชีพเขาเลี้ยงครอบครัวเขาจะกลุ้มอกกลุ้มใจแค่ไหนอ่ะอาชีพมันล้มละลายไปเนี่ยนะมันพังไปกับมือมันพังไปกับสิ่งที่มันแบบพยายามปกปิดเรื่องที่มันแบบมันไม่ควรจะปกปิดอะเรื่องแบบนี้เนี่ยอ๋อมันเป็นได้มันห้ามกันไม่ได้หรอกก็เอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขเอามาบอกเขาเอามาบอก9เล่า10คนที่เขาเกี่ยวข้องไงเอาไปแก้ไขกันสิทำไมจะต้องมาปิดอะปิดแล้วเนี่ยมันเจ๊งไปมันล้มละลายไปเนี่ยคุณรับผิดชอบครอบครัวเขาได้หรือเปล่ายังดีนะที่เขามีกำลังใจสู้ต่อ บางคนหมู 5,000 กว่าตัวเนี่ยตายไปเหลือ30ตัวเนี่ยลองคิดดูสิว่ามันจะเหลืออะไรอ่ะ มันเหลือแต่หมออ้อยกับรอยยิ้มอ่ะก็ขอให้คนที่โทรมาเนี่ยมึงตายก่อนแล้วกันนะขอให้เปลี่ยนเจ้านายใหม่แล้วมึงตายไวๆคือตายก่อนเพื่อนไอ้พวกริ้วล้อไอ้เลียแบบเลียไม่เข้าเรื่องคนที่จะต้องดูแลคือประชาชนจำไว้นะวันที่ปฏิญาณตัววันแรกที่เข้ามารับงานเนี่ยนะมาทำงานเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะส่วนไหนก็แล้วแต่ ปฏิญาณว่ายังไง ทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อประเทศชาติหรือทำเพื่อส่วนตัวถ้าอยากทำเพื่อส่วนตัวก็ไปออกประกอบกิจการเองทำธุรกิจเองอ่ะนั่นคือทำเพื่อส่วนตัวแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วพร้อมช่วยเหลือคนเนี่ยก็ช่วยทำให้มันเต็มที่เถอะ อย่าทำให้มันครึ่งๆกลางๆหรือมันไม่ทำอะไรเลยหรือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน นะขอร้องล่ะนะคนเดือดร้อนจริงๆยุคอย่างนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ